คุณผู้ชมคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ แกงฟักใส่ไก่ของเรา นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองมาทำดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกงฟักนะคะ แกงลูกฟักใส่ไก่นะคะ ฟักนี้คือเพื่อนร่วมงานเอามาให้นะคะ ก็เขาปลูกที่สวนที่บ้านเขาค่ะ แล้วก็มันขึ้นเยอะ แล้วก็มีแต่ลูกยาวๆนะคะ ก็หั่นครึ่งหนึ่งให้กับเพื่อนร่วมงานไปแล้วค่ะ นี่ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งยังยาว มันยาวมาก ลูกใหญ่มากค่ะ แต่ยังอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อนข้างอ่อนนะคะ เพื่อนๆ อืม ตัวนี้อาจจะแบบ อืม ไม่เอาหรอกไส้เขาอะเว้าแล้วก็ตัดออก แต่ยังไม่แก่หรอกค่ะ ค่อนข้างอ่อนอยู่ ฟักยาว มันเป็นพันธุ์เดียวกันกับบักแนบเนาะ มันคงจะมีชื่อของเขาอยู่เนาะ เรียกว่า บักแนบยาว ฟักยาว บักแนบยาว เราจะปอกไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะคะ มาดูขั้นตอนการแกงค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแกงนะคะ ค่ะ ฟักของเราก็ล้างทำความสะอาดแล้ว จะแกงใส่ปีกไก่นะคะ ก็ตัดเป็นสองท่อนนะคะ แล้วก็บั้งเขานะคะ ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ อันนี้คือน้ำซุปค่ะ ถ้ามีน้ำซุปก็ใส่นะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำธรรมดานะคะ มีเกลือ มีน้ำปลาร้า ผงปรุงรสนะคะ ผงรสดี น้ำปลานะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อันนี้คือสมุนไพรที่เราตำรวมกันนะคะ ก็มีตะไคร้หอมแดงพริกแดงแล้วก็รากผักชีนะคะ ค่ะ อันนี้คือมันของปีกไก่นะคะ ที่เรา เฉาะออกมาหั่นออกมานะคะ จากปีกไก่นะคะ ค่ะ เราก็เอา เอาปีกเอาตัวมันตัวนี้ลงไปในหม้อนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ โอเค เราจะใส่น้ำลงไปนิดนึง นะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ค่ะ เราก็จะเคี่ยวมันออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอา พริกแกงของเราลงไปคั่วก่อนค่ะ โอเคค่ะ น้ำงวดแล้วนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ เราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ แล้วค่อยตามไปด้วยไก่ของเรานะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ตามไปด้วยไก่ค่ะ ค่ะใบมะกรูดเนี่ยเราเอาเป็นใบแบบนี้หรือว่าจะฉีกก็ได้นะคะ เราอันนี้เราเราฉีกเขาแล้วนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมออกมาค่ะ เราจะใส่ลงไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่ของเรา อร่อย หอมนะคะ ก็คนนะคะ คนกลับด้านนะคะ คือ ปีกไก่เนี่ยเขามีมันเยอะอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวนะคะ ที่เราเฉาะออกมานั้นคือมันเยอะนะคะ ก็เอามาเนี่ยเอามาผัด เครื่องเครื่องเทศก่อน ให้เขาเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ค่อยเอาอย่างอื่นใส่ลงไป จริงๆหม้อมันแคบนิดนึง เราน่าจะใช้หม้อที่แบบกว้างกว่านี้เนาะ โอเคไม่เป็นไร เราจะคนเขาไม่ให้ติดก้นนะคะ ไม่ให้เขาไหม้นะคะ โอเค โอเค เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ นิดหน่อยก่อน โอเค ตอนนี้นะคะ เราเติมน้ำเพิ่มค่ะ แล้วก็จะใส่ฟักลงไปเลยนะคะ โอ้ กระมังใหญ่ขอโทษค่ะคุณผู้ชม มันร่วง ค่ะ เราจะเติมน้ำอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เขาเดือดนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ เรามาดูอีกทีค่ะ แล้วเรามาปรุงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดนะคะ เราก็ปรุงเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ กะเอานะคะ เกลือค่ะ เกลือไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าผงรสดีนะคะ ก็ค่อนข้างเค็มนะคะ น้ำปลาร้านะคะ โอเค เราจะต้มไปจนกว่าเขาสุกนะคะ แล้วก็ค่อยมาชิมรสชาติอีกครั้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เดือดอบๆนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ เราจะใส่ ใบเนี่ย ใบมะกรูดลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ชิมรสชาติดูโอเคแล้วนะคะ ค่ะ เราจะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สี่ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ แกงฟักใส่ไก่ของเรา นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองมาทำดูค่ะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่กดติดตามและรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย